ท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เอฟ ซี วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> หมอลำฝ่ายหญิงออกมาแซะบักไหลอีกแล้ว <laughs> โอ้ย มื้อนี้เว้าเรื่องหมอลำคณะใด คณะมาเขาปลูก <laughs> หมอคณะหมอลำฝ่ายหญิง ออกมาแซะบักไหล <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ ย้ำนะครับ เราพูดเรื่องหมอลำนะ หมอลำหมอลำกำลังดัง คุณจิริลักษ์ครับสวัสดีครับนะ อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้ทักทายก็ขอโทษด้วยนะครับนะ อ่าแซะเขานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ <laughs> จะไปแซะมันทำไมพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ ตอนถูกกันใช่ไหมล่ะ มันไปก็ไปว่ามันน่ะนะ เออไปว่ามัน โอ้ย ไปกินน้ำกดน้ำกิน วางแก้วปั๊บ <laughs> เออ เดินไปแล้วนะ เออเดินไปหลังบ้านเลย เดินไปครัวเลยนะ โอ้ เห็นเขาอันหิ้ว อ่า หิ้วช้างบ่หิ้วเสือไป อ่าแลน้ำหลังเลยบ่มึงไหล <laughs> โอ้ มันก็โพดก็โพดเนาะเหลือเนาะอันไหลเนาะเออนะ เรื่องแค่นี้มันยังเอามาพูดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี จะมาพูดหาสวรรค์วิมานอะไรนะ ขนาดเรื่องเด็กนะไปกินกุ้ง กินมาม่ายังเอามาพูดนะ จะมาพูดทำไม เออ ยังมีคอนเทนต์แบบนี้บอก <laughs> โอ้ยตายแล้วเออปากบอกว่าไม่เคยได้กับบักไหลเลยบักไหลนั่นแหละที่ทำโครงสร้างให้น่ะนะ เออทำนั่นทำนี่ให้ใช่ไหมล่ะ เออ นะครับอ่าฟื้นแล้วครับผมนะ เออทำนั่นทำนี่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ ทำอะไรให้บ้างล่ะ อ่าวิรดาสวัสดีครับ คุณเอเวส ทำอะไรบ้างล่ะ อ่า หรืออียานอีเยินนะ อีลูโบอีลูบานแบบนี้นะ มันมาทำอะไรมันมาช่วยอะไรไหม ไม่เคย เอออีนี่ก็แปลกครับนะ อีนี่ก็แปลกนะ คนที่ช่วยเหลือ เออ พยายามที่จะตีนยันเขาออกมา เออ จะตีนยันเขาออกมาทำไม ใครล่ะเป็นคนช่วยเมื่อก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ พวกห่านี่มันอยู่ไหน เมื่อก่อนมันอยู่ไหน มันอยู่ใส่ล่ะ มันอยู่ที่ไหน เออ กูเห็นพ่อว่าพ่อก็คือมักไหลพ่อพระเอกแบบนี้เนี่ยแม่นางเอกแบบนี้น่ะ ใช่ไหมล่ะ เออ ที่วิ่งช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะ ไอ้พวกนี้อย่างเช่นอียานแบบนี้ มันมาพูดเพื่ออะไรเพื่อเอาคอนเทนต์อีห่านี้ครับผม อีห่าตามนี้ อีหีหยาบนี้ นะ
เนี่ย
โอ้ตายนะครับพี่น้อง มาพูดเพื่อเอาคอนเทนต์ขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยอีนี่ครับนะ มันวันไม่ทำพี่อะไรเลยอีห่านี้นะ เอออีสัตว์นี้ <laughs> ไม่ทำพี่อะไรเลยนะ แต่ละตัวแต่ละตัว เออฝั่งนู้นนะครับแตกกันเป็นเสี่ยงๆแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เหลือใครนะตอนนี้ก็มีใครล่ะครับมีใครล่ะ มีใคร
มี อีบางกับอียัน
เออใครล่ะอียาน อีหยังนะโอ้ยเนาะ
อีบานอีหีบางกับอีหียัน
<laughs> อีอีอีรูบาน <laughs> มีไผแน่หรอบัดนี้ อ่าเมื่อกี้ <laughs> อะไรนะอ่าเดี๋ยวกูจะเดินไปเออเดี๋ยวกูจะเดิน เออไปหน้าซอย <laughs> เดี๋ยวกูจะเอานี่ไปให้อีสางเขียว <laughs> จะให้เขาไปผัดกินวะน่ะโอ้ยกูจะไม่แวะเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วนะสิไปให้อีสางโอ้ย <laughs> นี่แหละครับอีสางก็บ่มีจุดยืนบัดนี้นะ พ่อว่าพุ่นพ่อแว่พี่ <laughs> นะครับนะ อืม เออขนาดแม่มันก็จะไปให้กินเลยพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละนะแค่คิดดูเอง เออมันสิย่างก่ายเลยมันว่าน่ะ กายย่างมาบ่ล่ะ <laughs> มันบอกว่ามันสิย่างก่ายเลยน่ะนะ มันสิความถนนไวไปโลดน่ะนะ ความถนนจึดไปโลดนะเฮ็ดบ่ฮู้จักกันเลยน่ะนะ
ก็พูดละมา
อืมมันก็พูดพูดพูดนะครับก็เบิ่งเอานี่แหละครับนะ ไม่ได้มาเครียดมาแค้นมาสั่งเขากระดอกกระเดีย <laughs> โอ้ขนาดแม่พ่อเจ้าของนั่นน่ะอยู่หันเด้ๆเนาะ มันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันไรมันจะกินก็มันกินแม่นบ่ล่ะถ้าคนคิดดีคนทำดีใช่ไหมล่ะ ว่าสิความถนนไวไปโลดว่าซั่น <laughs> กูใช้บักไหลอิสาลินซื่อๆนี่นะ เออนะ อืม
อืม
มันจะไปให้อีสางผู้ใด <laughs> เออนี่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 กูจะหิ้วกูจะหิ้วนะเออเข้าไปเข้าไปหน้าซอยเลยกูจะข้ามถนนไปให้สางเขียวเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่แอนนี่ นะครับนะ เออมาทันบ่มาทันครับครับ <laughs> เออนะ
คือเป็นจังสั้น
นะ จักเหลวนะ
สวัสดีค่ะ
เออ เออคุณมณีการนะครับสวัสดีครับมันว่ามัน นี่ขนาดไม่ใช่พี่ใช่น้องไม่ได้ญาติเราเขายังส่งของมาให้เรากินนี่นี่นี่จะไปให้สางเขียวนี่อืมบักไหลมึงต้องอิจฉากูแน่นอนนี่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  อืม กูจะไม่พูดคุยกับมึงกูไม่ทักทายมึงเลยให้มึงอิจฉาเล่นๆ <laughs> โอ้
ทำอะไร
ยตายแล้วเนาะ
เฮ็ดใส่ใจกะเฮ็ดใส่ใจคนเนาะอืมมาเฮ็ดใส่ใจคนเนาะอืม
โอ้ตายเนาะ เออ หน้าแม่นั่งจุกชุโลกอยู่ก็จะบ่ให้กินกับโพดโพโพดเด้กนะพี่น้อง เอฟซี
อืม
เนาะ นี่แหละครับมันยิ่งเห็นได้ชัดเจนนะ อืมนะ
อืม ย่าง <laughs> เบิ่งหน้าเบิ่งรถในเด้อย่างข้าม้ทาง
โอ
ระวังรถจะชนเอานะ
เออนี่นะนี่นะรถนี่ก็เพิ่งปิ้นมานะครับนี่จะไปจี่เลยนะนี่
สวัสดีพี่นุชค่ะ
เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เจ้าก็เอื้อนมันมากินน้ำตีเหล่าหัวหน้า <laughs> โอ้เปิดโพนนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ขนาดนั้นนะแม่นางจุกบกจะไกลไกลไวเลยบัดนี้ ไปเห็นดีเห็นงามกว่าไทยกลางบ้านบัดนี้ เออไปเห็นดีเห็นงามกว่าอะไรกับไทยกลางบ้านบัดนี้ ซื้อรถอะไรคะช่างตั้ม อ๋อ <laughs> เออซื้อรถพ่วงครับ
ห่วงเงินห่วงทองจ้า
เออครับผมมาขนเงินขนทองนี่แหละนะ เออเราไม่ซื้อเอ่อ
พี่บูลังคนบอกว่าออกรถใหม่ป้ายแดง
ฮะ บ่ป้ายแดงแมงบ่เห็นบ่ป้ายเหลืองยาตามมึง
<laughs> ทางมือ
โอ้ยอีตาบอดสีอีหานี่ <laughs> บ่อีได้เว้ากูบ่ได้เห็นซื่อนะ <laughs> เออนะ เออมึงบ่มีตาติโอ้ยอีนี่นะมึงเนาะ วันนี้ก็มาหาเรื่องมาอะไรกับคดี มันกลายเรื่องคดีแล้วมึง <laughs> อีจังไรนั่นล่ะว่าบ่โอ้ยอีหาต่ำมึงเอ้ยนะ
<laughs>
เออ <laughs> เอาป้ายแดงเลยป้ายแดงแม่มึงเตียงบ่เห็นบ่เหลืองเออฮืออยู่นั่นน่ะ
รถรับจ้าง
<laughs> โอ้ไม่ไม่มีหรอกรถพ่วงน่ะเป็น
เออ ป้ายแดงที่ไหนทีนี้
ป้ายแดงน่ะมันไม่มี
โอ้ย
โอ้มึงเกิดได้จังไหนเนาะอีนี่นะ
อืม
อืมก็กูบ่ได้เห็นซื่อๆดอกวานนี้แต่กูตอกมึงแล้ว
นั่นละค่ะแต่สลอง <laughs> ค่ะ
<laughs> อืมบ่อืม